คุณเคยอยู่คนเดียวไหม ในบ้านที่เงียบเกินไป บ้านเช่าเล็กๆหลังหนึ่ง ตั้งอยู่ลึกสุดของซอย ที่ไม่มีใครเดินผ่านในตอนกลางคืน มันดูธรรมดา เก่าไปหน่อย แต่ราคาถูกใจใครๆ ก็ต้องลังเล ฝน หญิงสาวธรรมดาคนหนึ่ง ที่แอบอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ หลังจากความรักพังทลาย เธอไม่ได้ถามอะไรมาก แค่ต้องการที่อยู่ แต่ในคืนแรกที่ไฟดับ และเสียงหายใจเบาๆดังจากห้องชั้นบนที่ไม่มีใครอยู่ ฝนถึงได้รู้ว่า บางครั้ง ความเงียบที่เราคิดว่าไม่มีอะไร มันอาจจะแค่กำลังรอฟังว่าเราหายใจอยู่หรือเปล่า ฝนจัดของเสร็จ เธอนั่งดื่มเบียร์คนเดียว เปิดเพลงเบาๆ กล่อมตัวเองให้หลับในบ้านที่ไม่คุ้นตา แต่คืนนั้น เธอตื่นขึ้นมากลางดึก ด้วยเสียงเหมือนคนหายใจแผ่วๆ มาจากห้องว่างชั้นบน ห้องที่เธอไม่ได้เปิดไฟ ไม่ได้เข้าไปตั้งแต่ต้น เธอพึมพำว่า สงสัยลม แล้วก็ห่มผ้าจนหัวจม คืนที่สอง เสียงหายใจยังมาอีก แต่คราวนี้เป็นเสียงลากเท้าเบาๆ เหมือนคนเดินรอบห้องชั้นบน ฝนหยิบมือถือ เปิดไฟฉายขึ้นไปดู ประตูห้องชั้นบนแง้มอยู่เล็กน้อย เหมือนมีคนเปิดจากด้านใน ฝนเปิดเข้าไป ไม่มีอะไร ห้องว่างโล่ง มีแต่กลิ่นอับ และหน้าต่างที่เปิดอยู่นิดเดียว แต่ขณะที่เธอกำลังจะหมุนตัวออกจากห้องนั้น เสียงหายใจดังขึ้นข้างหลัง มันใกล้มาก เธอหันกลับไป แต่ก็ไม่มีใคร คืนที่สาม ฝนไปซื้อของที่ร้านชำใกล้บ้านเช่า แม่ค้าถามว่า อยู่บ้านหลังนั้นเหรอหนู ฝนยิ้ม ใช่ค่ะ ถูกดี แม่ค้าทำหน้าอึ้งๆ ก่อนพูดเบาๆว่า เมื่อก่อนมีผู้หญิงคนเดียวเหมือนหนูเลย อยู่ได้แค่3 วัน หายไปเลย ทิ้งของไว้หมดไม่เอาอะไรไปเลย ฝนหัวเราะกลบเกลื่อน อย่าหลอกกันสิป้า แต่รอยยิ้มของแม่ค้ากลับซีดจาง เหมือนพูดออกมาเพราะอยากให้รู้ว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องล้อเล่น ฝนเริ่มกลัว จนเอากล้องเล็กๆมาติดไว้หน้าห้องของตัวเอง หันไปทางบันได คืนถัดมา ฝนนอนไม่หลับอีกเช่นเคย แต่พยายามหลับตา รุ่งเช้า เธอเปิดดูกล้องวงจรปิด เที่ยงคืนกว่าๆมีเงาผู้หญิงผมยาว เดินลงมาช้าๆจากบันได หยุดอยู่หน้าห้องของเธอ เงานั้นโน้มหน้ามาชิดกล้อง เผยให้เห็นดวงตากลวงโบ กับเสียงลมหายใจแผ่วๆ ก่อนภาพจะดับไป ทั้งที่กล้องยังมีแบตเต็ม คืนนั้น ฝนเก็บของเตรียมจะย้ายหนี ขณะกำลังเดินผ่านบันไดชั้นสอง ประตูห้องด้านบนเปิดเองช้าๆ พร้อมเสียงหายใจแรง เหมือนคนใกล้จะขาดใจ เธอตะโกนขึ้นมาว่า ฉันไม่อยู่แล้ว อย่าตามมา แต่เสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆ ใกล้ ใกล้เหมือนอยู่ข้างหู ฝนกรีดร้อง ทิ้งกระเป๋า แล้ววิ่งหนีออกจากบ้านนั้นทันที ทั้งที่ยังมืดอยู่ หนึ่งอาทิตย์ต่อมา เจ้าของบ้านโทรหาฝนบอกว่า มีคนเก็บของหนูให้แล้วนะ ฝนรีบถามว่า ใครเอาไปคะ ปลายสายเงียบไปนาน ก่อนตอบว่าไม่รู้สิ แต่เขาบอกว่าเป็นฝนเอง ใส่ชุดนอนสีขาว แล้วเดินขึ้นห้องไปตั้งแต่เมื่อคืนก่อนแล้ว